กับสบายดีสวัสดีด้วยพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุกครู่สักคนเนาะวันนี้มาพบมาฝากส่องแม่น้องเปีวอีกแล้ววันนี้แม่น้องเปีวก็ได้มานั่งพอน้องเปียวน้องไอ้พี่น้องเลยพอดี้พอน้องเปียวเป็นข่ามาหาน้องแต๋าน้อว่ามีพายุแล้วร้อนน้องไอ้พี่น้องเลยมาพัดหลังคาเฮือนน้องแต๋ไปจนเบิดครึ่งหนึ่งน้องไอ้พี่น้องเลยอากาศ พายุระดูร้อนหน่ลยพี่น้องอันตรายที่สุดเลยเนาะเมื่อวานนี่ก็ว่าฝนตกแล้วพี่น้องแต่ว่าทางบ้านไม่น้องเปลีป่ยวไม่ได้ตกเนาะมันชิตกอยู่แถวๆนี่แต่บังแต่เอาง่ายว่าพายุร้ายกว่าฝนหน่ลยไอพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี่เนาะฝนแหง้อองไอลมพายุแหง้งพี่น้องไอ้ฝนบ่ค่อยมีวันในแม่น้องเปลี่ยนก็อยู่บ้านก็นได้ยินแต่ไอเห็นแต่ผ้าเหลือดนะพี่น้องแต่ว่าฝนนี่บต่ตก แต่มา้าสิตกทั้งเอินนมาเนาะบึงนะ่ะดังคาบันน,น้องแสน้องใครพน้องเลยบึงเนี่ยไปเสรไปพักไปแน่เน้ะไว้พน้องเลยเนานะบานเพนกระปูกมันนาไว้พี่น้องเลยว้าวป,ป,ป,ปีนาเพื่อน้กษน,นรกยเนาะ ่ายรรมบาสิาดไมพี่น้องไงบางลอยมาเสียงเผินเะรอเสียงมิจิจันกับจวดจะเจอจวดเจ้าฝนตกฝนตกมาแลกเลนสอดีใจเดี๋ยนาะน่าจะไปลงมาจากรถก่อนไหยพี่น้องไงโอ้แหลมมกเท่าแท้เสียงมิิจันยุหดหัด,ดเลย หลังคาแล้วเนาะตระคักแค่แน่ให้พี่น้องเลยทำไมกับสิเป็นแก่พื้นเนาะแม่น้อกแก่ก็ไม่ได้เคยมาหรอกเนาะมองดินเพิ่ซื้อใหม่นะหน่อยพี่น้องเชยไปแต่ดินเก่าเพิ่น ผนตกผนทถยมันงามเนีถามเพื่นอกนี่กันตอนลน่มนะคนพากันดัใส่ได้เดนะี๋ยวนะกุดกุดลุ่มไวเพี่นอนเอไม่เสอละกับไปคนละทิคนละทาง สบายนี่นี่พากันนี่ได้นี่บ่ตอนล้มได้ชั้นต่ําพากันนี่แท้ตอนล้มกันฮะพากันนอนอยู่นี่บ่ไม่มันได้ได้ตุ๊กอันนั้นน้องตุ๊กแม่นบ่น้องตุ๊กบ่เอาสิตุ๊กบ่ เราเป็นยังไงบ่สบายบ่อ,อ๋อบ่สบายรายคาเคลื่อนไปใช่ไหมฮะเอ้ต่อเติมอยู่นี่นบ่บัง <c oughs> เอามาถามมึงน้องวพ่อนได้วิชิลบเลยเว้ยไดอีกะบ้อนี่ยแต่าอยู่เนาะสบายดีเนาะพานมาว่าจีเพ่าะแจงจะมาผ้าน้องพาพาพ่อน้องตองไปสร้างเป็นปูนเป็นเด็กเห็นตะวานนี่แหละแต่ว่าเกิดทางพายุเข่ากระลมนักคือเห็นนั่นแหละก็เลย่องมาทายทำน้ำกันพี่น้องเลยแม่อย่าใช่ว่าถามมึงน้องเพื่อน่าตอนที่พายุเพื่อนพากันอยู่ใส่ อันข้ากินกินข้าวแล้วบ่นอ่ะกินแล้วเดี๋ยวอันไปเอาปลากกล่องในในรถมาให้น้องเกินเดินๆด้วยๆหาหุบฟองเอาไปให้น้องกินเดี๋ยวเชียงไปเบิ่งอีกครอบขัวหนึ่งก่อนไปหน่อยครอบทั้งสองน้ำพาไปยึดเนาะมีครอบครัวหลังคาไปมาเนี้ยสามซี่หลังคาไปบ่เลยบ้าเบ้านสันเนาะเลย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 เมื่อวานนี้พายุมาจักโมงเนาะทางนี้แม่นแปดโมงตายนะแปดโมงแดงเฮามา แปดมงแดงก่อนแดงแนเนอะ<ด>เพราะว่าเมื่อวานนี่ผ้าผลมากกับคำในนะวันเนาะแล้วผ้ากันอยู่ไสสันตอนนั้นน่ะตอนนั้นกับมันแปดโมงอ่ะน้องกับน้องยังหนีครับแต่อะไรกัน็น้องม,มิกนี้อ๋อมันมาบบดเดียวแลวนะมาบบดเดียวแล้วกันแล้วเลยเท่าเดียวยมารอบเดียวเราไปเลยสิเพราะว่ามันเอาสากสีตัวนี้ไปแล้วน้องว่าไปชุดรี่คุ้นหว่อ,อนั่งบูห็นตอนน่ะมันลมเด้ก็ผพ้าดังแรนตลอด องเอาง่ายวันยังมอชดของเมื่อวันวันหลังข้ามันไฝเป็นบ่เออหนีได้มันบ่เอาตอนนี้ไปน้ำเนาะคนอยู่นีแล้ววะแม่ดีแต่มันไปฟองนั่นลมเนาะแม่พี่น้องเอไปทั้งนั้นแห้งลมหัวกุดซ้ำแม่บ่อัตตรายเนี่ยเนาะดีแต่ผลบ่ตกเนาะไม่ได้ตกแล้วว่าผลมันจะร่มด้วยว่าบ่ตกทำิดนะตกตัวบ่ล้ม ผลเศร้าเละยังล้มมาบบบนี้เช้าว่ายังอยู่บ้านนบลไม้ตกได้มเมื่อคืนเห็นแต่ผ้าเหลืองแม่แม่แมบไม่เชื่อเลยหันล้มกับโบมีม,มาล้มอยู่พี่ตกอยู่พี่น้องให้พี่นอ้องเ,เลยเห็ุใดแล้วตอนตอนแรกไปเห็นหลังคาไปแล่โคตรประทึกเป็นที่ใดตอนนั้นนะห่ยเลย <laughs> บวยสุด <ขอ S 1> ได้แล้วบอกเชื่ออะไรเลยไม่เชื่ออะลรนะเข้ากระวังว่าชิได้ขึ้นเนาะ คนรู้สึกตอนนั้นก็ล่นปุนน๊แล้วเนาะควมหวังมาชได้ขึ้นไว้นับมือเราไอ้นับเมื่อขึ้นอยู่นัำไะไกันเนาะพูดถึงหมอมันตกคนหอดปิวแม่เยไม่ไมเก็บ้อือืม็เหตดกาือนเห็ุตุบะ้ก,ก่นอนกักัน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 กนกันกัมกานยันกันกัากันกันมากนกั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 นนกันกกันกับกรนกันกอนกันกักันกักกกัน บบร่มร่มมันไปนี่นะมันไปเป็นป้องมันไปเป็นหัวได้ลมนะเนาะส่วนมันกับงามเดี๋ยนาะไอแตะนี่สน้องแตะมันอะไรนะไปทิพย์ไม่จีจนทิพย์ไม่จีจันอ๋อจีจันขายบ่การย่างก็ได้นั่นหรอกพอเพราะเจะกินเงินบ่ได้หลายโชคดีเติบเลยเนาะมันบ่ได้มาเอาตัวนี้ไปไม่ไปหรอกไอ ดีแต่ว่าวัานไปพุ่นเปียกปืที่นอนาเน,เน,นแห้งเติบติขึ้นว่าน้มันแห้งไวเนาะว่าดิดมันแห้งแต่เหินถือคนกืกนไวอยู่คนละพืนจนได้อึ่งนอ้องน,นุ่งมาห้กันไม่ง่ายาว่าลมมาตอนน่อแดด<อ> แน่น้อนไะว่าแน้นอนว่าไปได้ตั้งโตัวบุตรเท่ากันแน่นาะดังเฮากระนังซ้อมอยู่งมาได้เชเดวเลยนับมื่อนับวันเชเดลขึ้นไปนอนเนาะแล้วมาเห็นมันเมื่อขึ้นว่า,นวาแน่นอนว่าเชเดนไปส้นทั้งพุ่นเลยพี่น้องมันดังฆ่าตัวนั้นมันยังไปก่อนตัวนี้คิดว่าสิแหน,น่ยมนะว่ากระุ่่นอาจจะไฟเพราะมันกรบปุ่แม่นต่เคื่อนนอกหลังเดียวเคื่อนหลังนี้ยั้งนุ่มกว่นี้อีก บ่อะไรถ้าเจอพายุหลังไงแค่ไหนกับโมยุหลังคานะไปดีก็ยังว่าดีเนี่ยมันยังแบบเป็นปูนใน่นนะค่ะเป็นเมื่อเช้านี่เลยคือชิบเอาได้กระชีเซไปหลายเติบอยู่เออเอาเห็นพี่น้องเข่ามาน้าแม่ไอ้แม่น้องเปลียวเข่ามาน้าโมเสียงเพลินกันเลยเออเข่าไปถามไทยน้องเพิ่งก่อนนะความรู้สึกอเพิ่งเปลี่ยนได้ไหนน่าตอนนั้นก็โอ้คือบอกนี่เนาะนางไห้ข้าหม่องเลยพากันกินข้าได้เพ่าะฉันเนี่ย เดี๋ยวจะไปเอาปลากระป๋องใหม่ก่อนเนาะปลากระป,อะป๋องในรถนะแป๊บนเล่นง่อยไปนอนปลาปลากระป๋องใหม่นองก่นอนเนาะเพื่อนกายชีเเย้เดาอะไรทำไมไปน้องเอ้ยเขาว่าเห็เนะาะปลาเป็นไผ่เนี่ยไม่นี่กะฮักไปได้แล้วไม่โมนี่กะ มันเย็ดด้วตะปูแล้วเยพี่น้องเนี่ยเดีมสั่งดีนะไอ้แสงไฟไอ้หลอดไฟในกระโปรงไปน้องพี่น้องเลยถือว่าแน่นานาดีแต่ทางเทิงพุ่นเพราะว่ามันเป็นอันนี้เนาะมันบริกระเทิบลงมาเนาะมันมันสิมันสิสัันขึ้นเทิงน้องพี่น้องเลยลมมันก็คือสปินไปง่ายอยู่เนาะ ไปเครื่องยังเครื่องคาสิว่าว่าความเสียหายได้ก็ก็สิเสียหายเบิดอยู่แน่นอนพี่น้องเพราะว่าทางนี้มันก็งึงไปเบิดได้ครื่งนึงแท้เนาะเอานี้ให้น้องกนพี่น้องแป๊บนึงเียงจะจันห้องก็ยๆอยู่ให้พี่น้องเนตกสิยังเนาะ ามารอบนี้บุมีมองอยู่แล้วเนาะนะทามร้ารอบนี้กันเลยกดด้วยนะคึกกันปลาให้น้องคนนึง้พิ่งเลยพอได้กินข้าวพอได้ไอ้กินตอนเที่ยงก็ไ่ได้ซื้อยังมาตอนแรกมาชีพ่อต้องไปคนมาชิมาเอาพอน้องตองเลยไปสั้างคูนเดี๋ยวพอดีว่าเอาใกล้เขามาน,นี่ว่า,อาพอต้องตองมาไปเบิ่<น>กเองเนาะ นี่ก็อันนี้เมื่อคืนนี่มันก็ไปาลายเติบว่าเมื่อคืนนี่อันนี้มันพอได้ไปแล้วมันทบเออมันทบไปสิยังค่อยอยู่ได้ถือว่าไม่อันนี้มันกลมมันจีอืดนนิดหนึ่งเนาะแม่แต่หรือว่ามันต่ำหมดด้วยนกับมูแม่นอยู่ครับคือว่ามันหมบมาแห้งความเนาะแบบนั้นแบบยู่แบบนั้นค่านโมเป็นอย่าง คือว่าได้มันโมได้ไปเป็นหัวควือว่าลมมันไปแบบเป็นหัวหนะก,กันตันตรายเท้าลมแบบไปแบบน,นั้นมันก็บโมเป็นยังเนาะลมหัว good, กุดเพลเพนองไอ้ลมน่ะไอ้นารูรอดอนเช่ว่ะซาพายุนารูรอดอนอันตรายอ,อ่นไหน,น,นกันเนาะกับบ๊อบสบายบ่นะ่ะน้องตุ๊กบ๊อสบายบ,าายบาอสสบายเออตากคนเปียกบ่ได้ไหน,นบอนะ มันในค่ะชิปูบางหนึ่งในบ่อนอะนะฮะเนาะสู๋ๆเนาะเดี๋ยวก็สเสริมไอ้สวมแปลงใหม่อีกเน่พังเบิ้งเนาะชิลายได้เลยกัน,น <c oughs> เนาะชิเอ่ไปซื้อหลังคากระแพงเติบเลยน <c oughs> เนาะมาชิได้นี่ก็ได้ ไอ้แล้วัาแล้วกันเหลือแค่ใส่บงกบไปซื้อเนาะใส่บานประตูไปซื้อกระปุตากะโรเนาะท่าหนั้นก็ขื้นได้แน่นอนเหลือน้อยเดียวไอพี่น้องเลยอ่ะถา่าม่าอีกรอบนี่แล้วเรียบร้อยสงสัยจะได้ขึ้นนอนอ่ะวันนี้นะปวดเลาอ่ะสูๆแล้วร้องเลยสบายดีนะนั่งเลยสบายดี หายกำลังใจน้องไงพี่น,อมน,มน้องไงแม่น้องเปิมโมจิแจ๊คสีซอยได้ไงน่องละน้องแม,นม่น้องเติมไปเบิ่งพุ่นก่อนบะหน่อยนี่เดย์น่องต่อไปกันเลยแหละชิดตะุดมั่นไปขายชื่อหลังท่ามาใส่ <c oughs> มัน่นกงนยันท่านจะเป็นหัวแม่พี่น้องไงปัญหาสิปลูกนี่เนาะ มันก็งามอยู่ได้่กางขึ้นเนาะบางหันมันเล็ดไงพี่น้องกับผลห้าชีฮัมนี่ถ้า่าผลห้าไมนีด้ก็คือสิงามกว่านียุหะไอมันนั่นีอยโอ้ยเนาะสัตว์ประคักไปแน่เป็นพายพายกระสุดด้วยเลยพ่อยพี่น้องไงโัวปวดนะ พอน้องเป๋อคนเราไปเบิง่งในหลังคาหนึ่งสองสามหลังคาไหมพี่น้องเอ้ยคือว่าบ้านหลังหนึ่งคือว่ามุนกว่าบ้านน้องแต๋อีกว่ะอืมอืมวบังเล็กตะปูด้วยพีพ่น้องนะ่ะยันตะเจยดเล็กตะปูด้วยนี่ ติดตะปูกะามยูเนาะล่มเนี่ยอันตันอันเป็นแต่ย่านแหง้งให้พี่นองง้องเลยปึงปึงเนาะตันนี้ใหม่แล้วกาหักไปเลยเนาะปิ้นไปได้ใหม่กนเลยตัวนี้กะหักเฉียวไปเลยตัวนี้เนาะใหม่ปลายใหม่ตัวนี้ไงว้าคลาย,ายวันมันตีมาทั้งหนาเลยเนาะเฮ้พี่น้องเลย แม่น้ำเปลือได้มาน้ำพอน้ำเปลยวก็ได้เลยทายทำให้พลอพี่น้องเบิ่งน้ำกันเลยเนาะถ้าน่าจะเป็นสวนอ้อยเนาะให้พี่น,อน้องเลยเป็นสวนอ้อย,ออย,ออยอแถบนี้เขาจะาปลูกอ้อยกันเนาะปลูกอ้อยปลูกมันมน้องก็จะได้สอมหลังคาในยูถาเนาะให้พี่น้องเลย วหลังคานั่งกับปี๊กพึ่กันแต่กับปี๊บอดายเพื่อน้นองตุ๊กก็คือว่าบอดสบายเนาะเหืพี่น้องคุณว่าถือผลเมื่อคืนนี่เนาะก็เลยเป็นวัดบอดสบายอานอนเห็น,หน,นเพื่อ,ไไนนอ,อพี่น้องให้กันวางใจน้องเพลินกับสู่ต่อไปใไงเนาะโอเคสั่งเพืพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้แม่น้องเปียวก็เชิญลาให้พี่น้องไปเพียงชั้นนี้กันเนาะขอบคุณขอบุญขอบคุณขอบคุณเอฟซีทูกฐานที่เข้ามาติดตามนะครับส้มส่องของแม่น้องเปียวเนาะ 16 menit setelah di...